โอเคเริ่มแพร่ภาพสดสนามเดิมนะครับย้ำอีกทีศรีนครินทร์64นะครับผมเดี๋ยวจะกลับมุมกล้อง ครับผมมาเลยปะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับจะให้ดูคู่ในรายการนะครับที่กำลังแข่งขันอยู่นะครับผมรอท่านผู้ชมเข้ามาด้วยนะครับย้ำอีกทีสนามศรีนครินทร์64นะครับ กับวันนี้ฟูตะกร้อเดินสายนะครับจัดให้แฟนๆได้ก็มารวมกลุ่มนะครับ อ่ะกลับกล้องอีกที สู่เกมนะครับ เป็นการจับคู่เฉพาะกิจอีกครั้งนะครับระหว่างทุยปากน้ำครับคู่กับเจ้ากรเมืองกลุ่มนะครับ วันนี้เดินสายมาเยือนสนามศรีนครินทร์64ครับ ด้วยเหลี่ยมนะครับฝั่งตรงข้ามหนุ่มสารคามนะครับคู่กับหนุ่มศรีสะเกษนะครับสองหนุ่มนะครับ เป็นการแลกข้ามนะครับ สนนราคาที่ 5,500 นะครับ ราคาสนามนี้นะครับในวันธรรมดาถือว่าก็หาเตะยากอยู่นิดนึงนะครับใน สำหรับปังงัดนะครับที่เม้นเข้ามานะครับเป็นการทุยปังงัดสอบถามว่าใครเตะก็เป็นทุยแลกข้ามกับหนุ่มศรีสะเกษนะครับ ฝั่งตรงข้ามเสื้อเหลืองเห็นไกลๆนะครับคือเจ้าหนุ่มพี่หนุ่มสารคามนะครับ ฝั่งนี้ตามภาพนะครับน่าจะชัดเจนนะครับมุมกล้องได้เปรียบนิดนึงนะครับ ย้ำนะครับสนามศรีนครินทร์64นะครับ ทุยราคาถูกไหม 5,500 ถูกนะครับ
ถูกครับ
โอเค
ขานอกก็รวมนอกในก็หมื่นกว่าเหมือนเดิม
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะหามุมกล้องจะวนกล้องนิดนึงนะครับนอกขอนอกเกมนิดนึงนะครับนี่คือ เสน่ห์ของ ตะกร้อเดิมพันนะครับนี่คือเจ้าเบิ้ม64ครับผม มีหลังจากเมียคลอดความเจ้าชู้เขาก็กลับมาอีกครั้งนะครับ <laughs> ความจริงไอ้เบิ้มมีอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดูแต้มนะครับป้าแดงขอแต้มดังๆให้ผมนิดนึง เท่าไหร่นะครับ6-9โอเคจะทวนเหลี่ยมให้อันนี้ นะครับ ฝั่งเจ้าถิ่นนะครับหนุ่มสารคามตามอยู่6-9นะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ7-9นะครับทุยปากน้ำครึ่งรอบติดเน็ตนะครับลูกนี้ จะสายกล้องนิดนึงนะครับนี่คือบรรดาขานอกนะครับ ถ้าเป็นนักกีฬาก็ถือว่ามีน้อยนะครับผม นักกีฬาถือว่า เป็นสนามที่มีขานอกเยอะกว่านักกีฬานะครับ ค่ายไหนที่ว่างในวันธรรมดานะครับผม ทักมาได้เสนอมาได้หรือว่าซุ่มมาได้นะครับ จะเตะแผลซุ่มหรือแผลเปิดเผยรู้มือกันก็ได้หมดครับผม ครูจับทุยให้หน่อย1,000นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะป๋าแต่ผมถาม ทุยโดนไล่ใช่ไหม ทุย ปังอัดฝากไว้1,000ได้ไหมปังอัดมีขานอกไหม ปังอัดรอแป๊บนึงนะครับสำหรับเจ้าทุยนะครับ สกิดไปถึงหัวหน้าค่ายปากน้ำนะครับปังอัดขานอกนะครับยังไม่ได้นะครับที่เม้นมา ขอขานอก 1,000 บาทนะครับ สารคามไล่มา8-9นะครับช็อตตะกี้ทุยหลุดนะครับผม ตอนนี้ตีเสมอ ปางัดจะเข้ามาหรือเปล่าครับผมลองเม้นเข้ามาอีกทีนะครับปางัด สำหรับเจ้าของเฟซวรรณภานะครับ วงเล็บ โหดมากนะครับ ที่สอบถามน้องเตะทุกวันไหม ใช่ครับผมคือว่าหลังจากที่ฟูมาเยือนสนามนี้นะครับก็ มาปลุกปั่นนิดนึงนะครับให้มีได้เล่นกันนะครับสำหรับ ชาวกลุ่มนักตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับก็ พอมีราคาได้เล่นนะครับผมสำหรับวันธรรมดานะครับ ก็มีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะครับที่แฟนๆที่ถามเข้ามานะครับ ทักทาย ป๋าหลอดนะครับเอ๊ะป๋าหลอดก็อยู่ในสนามนะครับ ป๋าหลอดนะครับ ด้วยความเหลี่ยมจัดของป๋าหลอดนะครับเม้นเข้ามาใน Facebook นะครับ ตะกร้อเบียดนะครับ เมื่อวานกินกันแต้มเดียวประมาณ3คู่4คู่นะครับ อ๋อวันก่อนครับวันก่อนขออภัยนะครับผม ปังอัดแจ้งมาเดี๋ยวเข้ามาโอเคครับผม เหลี่ยมนี้ โอเค ลูกงัดโด่งของสารคามนะครับทำให้ได้แต้มถึง3แต้มนะครับ ขอดูบรรดาที่เห็นในกล้องนะครับที่นั่งอยู่ริมนอกนะครับ โอเค สัญญาณชัดเจนหรือเปล่า สัญญาณเน็ตผมชัดเจนไหมแฟนๆลองเม้นต์มานะครับผม ถ้าความช้ามีกระตุกมีสะดุดก็เดี๋ยวแจ้งมาครับ จะโทรไปสั่งซื้อที่ AIS นะครับผมเพื่อความเร็ว ลูกนี้ถือว่า ก่อนลูกแรกไม่ค่อยสวยนะครับแต่ให้ดูที่ลูกสองนะครับ สำหรับประดิษฐ์ ทนายประดิษฐ์โนจักรนะครับเหลี่ยมที่อ่านมาน่าจะได้เตะนะครับผม ขอบคุณปังอัดนะครับที่เมนกลับมาว่าชัดโอเคครับผม แต้มสารคามนะครับหนุ่มสารคาม2หนุ่มนะครับระหว่างหนุ่มสารคามกับหนุ่มศรีสะเกษนะครับตามอยู่9-10นะครับ ทักทายเจ้าต๋องห้วยขวางนะครับ ที่เดินทางไปหากินไกลถึงเกาหลีไต้หวันนะครับ ช็อตนี้ทุยเตะหายครับ ถือว่าเจ้ากรป้อนให้นี่ ชัดเจนนะครับ ฝั่งโน้นก็จะขี่ตัวคุมนิดนึงนะครับผม สนามนี้เป็นแพร่ภาพสดนะครับที่สนามศรีนครินทร์64นะครับผม ลูกนี้หนุ่มศรีสะเกษ ใส่เต็มข้อนะครับ เฉียดเส้นออกคืบหนึ่งนะครับผม ก็เป็นแต้มขึ้นนำอีกครั้งนะครับฉีกหนีไปอีกครั้ง 11-9 ครับผม คู่นี้น่าจะเป็นเกม 13 ไม่ดิวนะครับสำหรับสนามศรีนครินทร์64ครับแพ้พับสด เช่นเดิมนะครับที่ช่วงนี้ฟูว่างก็เข้ามา เกมก่อนเบิงกลุ่มเกี่ยวครับ ต้องดูว่า10โอเคกรรมการป่าแดงนะครับ ปิงโกก็คือแต้มเดียวเกมนะครับผม ดูช็อตนี้ของทีมเยือนนะครับ ราคาในเกม 55,000 ขานอกอีก ดูจะทุยปากน้ำไม่สบายนะครับ หลังจากที่ไปกก ภรรยาอีกคนนะครับ สำหรับกรปากน้ำสำลักความจริงมาแล้วนะครับว่ามีแฟน2คนนะครับ
ไม่มีอะไรไม่มี
<laughs> สำหรับนักกีฬาตะกร้อนะครับเรื่องหลาลาไม่เป็นรองกีฬาชนิดอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทุยปากน้ำนะครับ <laughs> ดูช็อตเกมนะครับ ไม่เกมยังไม่เกมนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นของโซนพิทักษ์นะครับค่ายสุวิทย์62นะครับผม ทุยเปิดมา ก่อนเตะหายนะครับ โอเค ซูมกล้องมานิดนึงนะครับสำหรับเสียยานะครับ ทุกวันเขาจะขโมยเงินภรรยานะครับ ใต้หมอนใต้เสื่อมานะครับ บอกเมียว่ามาสนามกีฬาครับ <laughs> แต่เมื่อวานหมดไปเท่าไหร่ป๋า นิดหน่อยนะครับอ๋ออย่าเพิ่งบอกตัวเลขเนาะโทษทีนะวันนี้เขาพกภรรยามาด้วยนะครับสำหรับเสียยานะครับขายใหญ่ค่ายสุวิทย์64นะครับผม โอเคกลับสู่เกมนะครับ ทักทายแฟนๆนะครับผมแลกข้ามกับพี่ทุย ใช่ครับฝั่งโน้นเป็นหนุ่มศรีสะเกษคู่กับหนุ่มสารคามนะครับ ช็อตนี้เกือบติดนะครับ เกี่ยวเกือบอยู่นะครับ จะชี้มือนะครับในโซนข้างหลังนะเป็นขานอกของกลุ่มเจ้าถิ่นทั้งนั้นนะครับ ถ้าเหลี่ยมถูกใจนะครับไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่นะครับ ขานอกใช้ได้ครับดีมาก ทักทายพี่เหล็กนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมรวมทั้งป่าโย่งเตาปูนด้วยนะครับ อดีตตะกร้อเดี่ยวนะครับที่ฝีมือจัดจ้านนะครับ แต่ในยุคนี้ก็จะโรยลาลงไปนิดนึงนะครับตามอายุและไขมันนะครับสำหรับป่าโย่งเรานะครับผม เป็นเกมเสิร์ฟของ เจ้าถิ่นนะครับ ช็อตนี้ทุยเสิร์ฟลูกเกม2ลูกออกทั้ง2ลูกนะครับ สำหรับเดี๋ยวนะครับดูช็อตนี้ก่อนนะครับช็อตสำคัญเกมไม่เกมนะครับ สำหรับน้องแทนขอนแก่นนะครับเจ้าของเฟซ ชีวิตติดดาบนะครับก็สอบถามว่าสนามไหนย้ำทุกรอบนะครับศรีนครินทร์64นะครับ เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับอยู่ติดกับ แยกอุดมสุขนะครับใกล้ๆโซนบางนาตราดนะครับ ใกล้ๆเยื้องๆซีคอนสแควร์นะครับถ้า คนที่ไม่คุ้นเคยในโซนนี้ก็จะ นึกถึงประมาณเยื้องๆซีคอนนะครับเยื้องมาทางฝั่งแยกศรีนครินทร์นะครับผม ทักทายนะครับพี่เหล็กครับผมแล้วก็เจ้าแว่นบึงกลุ่มนะครับ เพื่อนร่วมค่ายของตัวชงตัวนี้นะครับที่หันหลังอยู่นะครับก่อนบึงกลุ่มนะครับ ช็อตเกมนี้ยังไม่ได้นะครับผม สำหรับป่าโย่งโอเคครับก็คือเหลี่ยมของป่าโย่งนะครับก็เลื่อนไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากอาการบาดเจ็บคู่ต่อสู้ก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับผมเข้าใจนะครับว่าบาดเจ็บมันก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันในเกม เดี่ยวได้นะครับถ้าเป็นแผลอื่นก็ป๋าอาจจะพอขยับนิดนึงพอเล่นได้นะครับด้วยใจรักนะครับแต่สภาพอาจจะไม่เต็มร้อยอันนี้รู้กันนะครับผมสำหรับ ป่าโย่งที่เม้นเข้ามานะครับ สนามใหญ่รอก่อนนะครับสำหรับป่าโย่งแต่ถ้าป่าโย่งจะรับเหลี่ยมนะครับ เสาร์นี้นะครับป่าโย่งประเกียรตินะครับข้าหมอข้ามแปรกับ โก้กับปาติ๊กนี่น่าจะพอได้เล่นนะครับผม ก็ถ้าได้ก็ลองทักทายเข้ามาหลังเฟซแล้วกันนะครับสำหรับป่าโย่งเตาปูน ที่ร่วมชมในแพร่ภาพสดขณะนี้นะครับ นี่อยู่เกาหลีเดิมพันหนักเหมือนกันอ๋อโอเคน่าจะเป็น นั่นนะครับ ยังไม่เกมนะครับช็อตนี้ ทักทายเจ้าของเฟซป๋านันทวุฒินะครับขาใหญ่ขอนแก่นนะครับสปอนเซอร์ ของ กลุ่มโซนขอนแก่นนะครับรวมถึงเจ้า ตัวทีมชาตินะครับ นิดนึงอยู่ในเกมจะทุยล็อกได้ครับ สำหรับที่เม้นมานะครับแฟนๆเฟซนะครับชื่อแค่ลมหายใจ ที่ไม่มีเมียนะครับสอบถามว่าอยากแลกข้ามกับพี่ทุย ถ้าแลกข้ามหลังเท้าน่าจะพอได้นะครับถ้า โอเค
เป็นวันแรกครับ
ช็อตนี้สะดุดไปจังหวะที่ทุยเกมแต่ก็ทันไม่ทันนะต้องเช็คอีกทีนะครับ อาจจะไม่ทันในช็อตเกมเกี่ยวของทุยปากน้ำนะครับก็คว้าชัยนะครับคว้าเดิมพันรวมขานอกไปนะครับถือว่ารอดตัวอีกช็อตหนึ่งสำหรับ
วันนี้วันที่ 3แล้วที่ชนะ
ทุยปากน้ำนะครับแผลนี้ ถือว่าอ่านได้สูสีนะครับชนะกันที่ 13-9 นะครับเบียดช่วงต้นครับ ตัวเตะมาหลุดช่วงท้ายนะครับของฝั่งหนุ่มศรีสะเกษนะครับผม
ผมนะมวยเขาก็น้อยเหมือนกัน
แพ้พับสดยังดำเนินการต่อนะครับ สำหรับแฟนๆใช่แฟนๆที่ว่างนะครับที่เข้ามาร่วมชมครับผม
ไปว่าถามมากกว่าหนองมันทำไม
สไปอาจจะมาครับเดี๋ยวถ้าเขาอาจจะมา
นักกีฬาจะเตะตะกร้ออยู่แล้วยังจะกินเบียร์อีกอยู่
ทักทายพี่แว่นนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ ไม่รู้ว่าพี่แผลแว่นเตยนะครับที่ทางของไฟหงอ่านไปไม่รู้ว่าพี่แว่นอาจจะไม่ตอบรับนะครับเดี๋ยว ผมจะแจ้งทางกลุ่มสปอนเซอร์ พี่ไม้สวัสดี ก็ ทักทายพี่แว่นนะครับอีกรอบนึงนะครับ เจ้าของเฟซทวีศักดิ์นะครับ เรารู้กันในนาม พี่เสือนะครับ ในกลุ่มของนักตะกร้อนะครับเดิมพันนะครับหรือว่าตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับเพื่อเรียกให้ดูดีนิดนึงนะครับ
ใช่เหรอเกรดนี้จริงๆเหรอ เนี่ย
ได้ไหมพี่ฟูเดียวใส ถ้าพี่ใสยกนะครับคู่นี้น่าจะได้เล่นนะครับ พี่สุขใสยกให้เดี่ยว แลกข้ามกับทุยน่าจะได้เล่นนะครับทุย เจ้าเดี่ยวหลังเท้านะครับสอบถามมา
เดียวนะครับ เดียวนะ
เดี่ยวระยองเดี่ยวของกำแลกข้าม ก่อนยกพี่สุขใสยก
สุขใสพี่สุขใส
เขาก็โหลดตัวคุมลงมานะครับ
ข้ามแต่หลังเท้าได้อยู่บอกเลย
ก็แลกข้ามหลังเท้าใช่ไหม
ครับ
แลกข้ามหลังเท้าได้อยู่นะครับ แลกข้ามหลังเท้านะครับ แฟนๆที่ให้กำลังใจมานะครับเจ้าของเฟซปิรันย่านะครับว่าพี่ทุยส่วนมากได้แค่ที่2นะครับนั่นคือเรื่องจริงนะครับ
ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
แต่วันนี้ถือว่าเปิดหัวได้นะครับวันนี้ทุยน่าจะบวกอยู่นะครับ
เหลี่ยมหัวเดียว
แต่ยังไม่เจ็บยังไม่จบฮะ
เขาเดียวบ่
เอาไอ้ทุยพักต่อดิขอไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวขอ ไง
สร้างเขาก่อนนะ
สำหรับมันมีคนเข้ามาดูอยู่ก็เดี๋ยวพากไปรอสักพักนะเดี๋ยวค่อยตัดถ้ามีคู่ ได้เสียเดี๋ยวค่อยตัดดูว่ามีใครเม้นตอบเข้ามาหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เป็นมวยเวทเล็กครับมวยเวทเล็ก ก่อนมาถือก่อนน้องไอ้นับเงินก่อน
เปลี่ยนมือกล้องแล้วนะครับ
กับพี่ผู้หญิงใช่ไหม
ตัวไหน มักเดียวบ่ เดียวชูพงศ์ อ๋อได้ผมไปทำลูกพี่ไซส์ให้ เหลี่ยมไดน้อยเนาะ40 คน มี ส่งถามมาเสียจากบาทล่ะ ฮะ พอดีว่า มันน่าจะหมดเหลี่ยมสักพักเดี๋ยวมีเหลี่ยมใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะขอถ่ายทอดสดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่เดี๋ยว แพ้ภาพสดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับขออีก
อันนี้โปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์ได้ตังค์นะครับ 1,500 ครับ
ใส่อาชีพกู
ผมไม่เล่นการพนันนะครับแต่ลองไป 1,500 นะครับ
ใส่อาชีพกู
ไม่เล่นการพนัน 5-4 ลอง
อันนี้ก้อนหาก่อน
ครับ
อันนี้เอาไปสอง อันนี้เอาไปสาม
โอเค สรุปแพ้ภาพสดนะครับขอจบที่ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทักทายพี่ส่งนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ กับเจ้าหนุ่มสารคามนะได้ผมจะถามลูกพี่ใสทุย เหลี่ยมไอ้เดี่ยวที่ถามมาและข้ามหลังเท้าพี่สุขใสกับกรยกเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวเตะโอเคอยู่เจ้าเดี่ยวนะครับ
ครับ
โอเคอยู่แผลที่จะแลกข้ามหลังเท้านะครับหลังเท้าอย่างเดียว
พี่สุขใสก็คือแฟนพี่นกใช่ไหม
ถูก
โอเคครับได้
ถูกงั้นโอเคทักทายเต่าซ่านะครับ จบที่เจ้าทุยนะครับที่คว้า เงินรางวัลนะครับปราบพี่หนุ่มสารคามที่ ยกให้หนุ่มศรีสะเกษนะครับสองหนุ่มไป 13-9 นะครับผมสนามศรีนครินทร์64นะครับ ถ้ามีเหลี่ยมที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาแพ้พระสดให้อีกทีนะครับผมขอบคุณมากแฟนๆนะครับที่เสียสละเข้ามาดูนะครับในแพ้พระสด ครับผม